สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาอยู่กับ product เดิม
ใช่ครับ product เดิมนั่นเองก็คือ MAVIC Mini นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ก็คือตัว MAVIC Mini เนี่ยเขามี Editor นะครับ
บางคนหลายๆคนสอบถามเข้ามากันค่ะว่าใช้ยังไง
ใช่ บางทีเราเราไม่ได้เก่งด้านตัดต่อวิดีโอ
ค่ะ
เอ๊ะทำไมคนอื่นเขาทำสวยจังอะไรเงี้ย่
ใช
เรามาบอกเทคนิควิธีการทำจะบอกว่าง่ายมากจริง
เลือกเลือกเลือก
ใช่แค่เลือกแล้วเขาก็จะ random ให้เรา แต่ถ้าสมมุติเราไม่พอใจเราก็สามารถเลื่อนได้นั่นเอง
ครับผม
นะครับ ก็คือเป็นแอปที่แบบใช้งานง่ายครับแล้วก็
นอกจากนั้นเขายังแบ่งเป็นโหมดที่เป็นแบบว่าให้เลือก template กับ
ใช่
แบบโปร
แล้วก็มีเพลงฟรีด้วย
เพลงฟรี no copyright
อ่าใช่สามารถใช้
มีสติกเกอร์ดุกดิกดุกดิกให้นิดหน่อย
ใช่ครับ สามารถแต่งสีได้ด้วย
อ่า
เอ อ
สีก็จะบ่งบอกถึง mood and tone อ่าเดี๋ยวเราขอดูตัวอย่างก่อน
เราไปดูตัวอย่างกันครับ นี่
ตัวอย่างของเราค่ะ
ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ
ตัดง่าย
ใช่ครับ อันนี้เราสามารถใช้ footage ด้านนอกได้เลยนะครับ
ๆใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือวิดีโอนั่นเองนะครับ เขาก็จะมาตัดต่อให้เรา
เป็นไงคะ
มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต้องทำยังไง โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้า ดี เจ ไอ Fly นั่นเองครับผมนี่จะเป็นหน้า
ได้เลยค่ะ
ดี เจ ไอ Fly นะครับ ในสถานะเนี้ยคือเราไม่ต้อง connect aircraft ก็ได้ footage ทั้งหมดอ่ะอยู่ในมือถือเราแล้ว
สำหรับการตัดต่อที่เรา
ถูกต้องครับ
ทำอะไรให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ก็คือ footage ทั้งหมดอ่ะจะเข้ามาอยู่ในนี้อยู่แล้ว ถามว่าตัดต่อยังไง บางคนเอ๊ะ มันจะเข้าตรงไหน เข้าไปที่อัลบั้มนั่นเองนะครับ เห็นไหมในอัลบั้มก็จะมี footage ทั้งหมดที่เราคัดสรรไว้แล้วนะครับหรือ
อันนี้คัดสรรจริงๆ
<laughs> หรือ หรือถ้าสมมุติว่าอยาก add วิดีโอ add folder ได้ก็กดแถบด้านบนนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้ครับด้านล่างขวามือเลย ตัวนี้จะเป็นเหมือนวิดีโอ template ต่างๆนะครับ
เทมเพลต
ก็คือตัวตัวนี้มันจะเป็น random ให้เรา ถ้าเรา add วิดีโอไปแล้วนะครับ
ครับผม อันนี้จะมีให้เลือกเยอะมาก
ก็จะมีเลือกให้เรา เขาจะบอกวิดีโอเลยเห็นไหม จะมีห้าช็อตสี่ช็อตต่างๆนะครับ เราสามารถเลือกได้
บอกวินาทีให้ด้วยว่าความยาววิดีโอจะได้กี่นาทีนะคะ
ใช่ความยาวเท่าไหร่ยังไงบ้าง เอาเป็นอันแรกง่ายๆเลย
อ่าลองทำใหม่
อันแรกกด apply เขาก็จะให้เราเลือกวิดีโอนะครับ
ได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอค่ะ
ใช่ครับ เทคนิคหลักการเลือกก็คือเราเลือกรูปตามสถานการณ์ที่เราต้องการ สมมุติตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ย เราก็เลือกตั้งแต่เช้า เขาเวลาเขา
ครับผม
run วิดีโอเขาก็จะ run ให้เราตั้งแต่ตอนเช้าถึงตอนเย็นเลยนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าสมมุติเรา run ตอนเย็นก่อน เปิดเรื่องมาปุ๊บเป็นตอนเย็นเลยแล้วมาเช้าอย่างเงี้ย มันก็จะกลับกันนะครับ
อ่ะ
อ่า อาจจะต้องแบบ
ก็คือต้องเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่อาจจะเป็นเรื่องเป็นราวหน่อย
อย่างอันนี้เราก็เอาจากการเทรนมาเราก็เอาบรรยากาศ
ใช่ครับ อ่าสมมติผมเลือกนะครับ
นะคะ
บรรยากาศการ train เนาะ เห็นไหมด้านบนขวาก็จะมี add สองทับห้า ก็คือเราเลือกวิดีโอไปสองแล้ว
เลือกไปแล้วสองไฟล์
นะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นรูปนะครับ
ไหนคะ
ถ้าเป็นวิดีโอมันจะมีเวลาขึ้นด้านล่าง
อ๋อ มีไอคอนที่เป็นเวลา
ใช่ หรือถ้าไม่โอเคเราก็เปลี่ยนได้นะครับ ก็คือเราอาจจะยกเลิกออกไปก็เลือก
ค่ะ
แล้วก็กด add ปุ๊บ เห็นไหม แค่นี้ อ่า เห็นไหมอันนี้คือที่ที่เรา add รูปไปนะครับเห็นไหม add รูปแล้วก็วิดีโอเห็นไหมเขาก็จะประมวลผลให้เรา จริงๆน่าจะเป็นอันที่สี่ที่สามสุดท้ายนะ
<laughs>
<laughs> เห็นไหมถ้าสมมุติเราเลือกเฟรมผิดเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้เราสามารถ edit ได้ว่าเราต้องการโซนตรงไหนได้บ้างนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ในช่วงจังหวะที่มันแบบขึ้นไปอะไรต่างๆเงี้ยเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับถ้าเราไม่ชอบช็อตตรงนี้ตรงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบตรงนี้ เราก็เอาออกได้นะครับ แล้วก็เลือกใหม่นี่ต้องเอาเป็นสุดท้ายอ่ะ
อา
อ่าเดี๋ยวเราลอง random ดู
อันนี้ add วิดีโอจากข้างนอกเข้ามาในโปรแกรมนะคะ
ใช่ครับผม ก็คือเวลาเราถ่ายวิดีโออ่ะ มันจะมี footage ส่วนหนึ่งที่จะอยู่ในตัวเครื่องอีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่ใน
ค่ะ
Memory Card
ค่ะ
ในส่วนที่เป็นอยู่ในตัวเครื่องเนี่ยเขาเรียกไฟล์ cache ก็คือเหมือน capture หน้าจอที่เราถ่ายไว้นะครับ ก็คือมันจะลงมาอยู่ในมือถือเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ
อ่า นี่เราสามารถเลือกได้นะครับ
สำ
ว่าจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้อยู่กับการทำแบบ auto
อ่า อันนี้คือ auto auto ก็สามารถเลือกได้นะ สมมุติเราเลือก เนี่ยเราต้องการตรงไหนยังไงบ้าง
เลือกซีนไหน
เลือก scene ไหนเงี้ย ได้หมดเลยนะครับ ก็เลือกโซน scene เนาะ แล้วก็แล้วแต่เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหนยังไงบ้าง
แต่ตัวอักษรจะปรับไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวอักษรเขาจะ fix เลย
อันนี้แถมประชาสัมพันธ์ให้ค่ะ ถ้าสถานที่ที่ท่านเห็นอยู่เมื่อสักครู่ บ้านปลายนาค่ะ
ใช่ครับ บรรยากาศดีมาก ต้อง
<laughs>
จะบอกว่าบ้านปลายนาเนี่ย ต้องไปตอนที่มีข้าวนะ <laughs> แต่ถ้าเก็บเกี่ยวแล้วก็ไปสามารถกินอาหารได้
ได้อีกอารมณ์หนึ่งเลยค่ะ
ได้อีกอารมณ์หนึ่งก็คืออาหารที่นี่อร่อยมากนะครับสมมติว่าผมเลือก Editor ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ
ครับผม อ่า ครับผม
เราก็จะรันวิดีโอให้เราเห็นไหมปึ๊บปึ๊บเราสามารถเลือก
ส่งออกยังไงคะ
อ่ะส่งออกมันก็จะมี
Export ไฟล์
สัญลักษณ์ Export ไฟล์ด้านบนนะครับ เขาก็จะประมวลผลวิดีโอให้เรา
ครับผม
ปึ๊บปึ๊บอันนี้คือแบบสำเร็จรูป
ครับผม
นะครับ ที่เขากำหนดช็อตให้เราว่าเอ้ยมันเป็นกี่วิกี่วิกี่วิไหนเอง
อันนี้ก็จะง่าย
ง่ายๆนั่นเอง อันนี้แค่ add วิดีโอเขาก็จะใส่เอฟเฟกต์ให้เราเลย
ๆ ครับผม แต่ว่าสามารถเลือกซีนวิดีโอได้
นะครับ
ตัวอักษรแก้ไขไม่ได้นะคะ
ใช่อ่า ลอง play ดูเห็นไหมเสร็จแล้ว
เพราะฉะนั้นเวลา อ่า เรียกว่าเวลาเลือกก็เลือก template ให้เหมาะกับสถานการณ์ที่เราต้องการ
ใช่ครับ ตอนเช้าตอนเย็นนั่นเอง เราแค่เลือก template เฉยๆ
ครับ
นะครับ เขาก็จะมีวิดีโอให้เราเลือกเห็นไหมเป็นวันวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ถ้าเราวันที่ห้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับผม
บางทีเราอ่าอัดวิดีโอส่วนที่เป็นวันห้าวัน
ไปเที่ยวหลายๆวัน
ไปเที่ยววันหลายๆจังหวัดอะไรเงี้ยครับ มีแบบโปรนะครับ อันนี้นี่เป็นแบบง่ายๆนะมีมีเยอะมาก
อันนี้ง่ายๆเยอะมาก
เยอะมากจริงเนี่ยก็จะมีแบบ อ่าเป็นแบบ template แบบง่ายๆเลย
ครับผม
นะครับก็ใส่ random ได้เลย แล้วก็จะมีแบบ pro นะครับ เราสามารถเลือกวิดีโอได้หมดเลย สมมุติเราจะเลือก ยี่สิบ วิดีโอก็ได้ หรือ สิบ วิดีโอก็ได้ ขึ้นอยู่กับเรา หลักการเลือกก็ง่ายๆเลย ก็คือตามสถานการณ์นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ตอนเช้าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เราลองเลือกดูนะครับ
ปกติการตัดวิดีโอเขาจะเลือกตามสิ่งสำคัญแล้วก็ time เวลา
ใช่ครับผม
นะคะ ถ้าเกิดเป็นบรรยากาศหรืออะไรพวกนี้เกี่ยวกับอบรมเขาก็จะเลือกตามเวลา ยกเว้นถ้าเป็นไฮไลท์ก็จะอีกอารมณ์หนึ่ง
อ่า
อ่า add มาเยอะเลยงานนี้
add ปุ๊บอ่ะเห็นไหมเขาก็จะมีแถบให้เราตัดต่อวิดีโอข้างล่างไว้
ค่ะ
แถบตรงเนี้ยเขาก็จะบอกด้านบนก็จะบอกวินาทีต่างๆนะครับ
ค่ะ
เนี่ยเราสามารถเลื่อนได้เห็นไหมส่วนที่เป็น cut ให้ตัดต่อเป็นยังไงบ้าง เวลาเปลี่ยน
อันนี้เป็น dissolve
ใช
หรือ transition
่ ใช่ครับ ก็จะให้เราเปลี่ยนเป็นแบบไหนบ้างนะครับ
ค่ะ transition บางท่านอาจจะงงว่าคืออะไร ก็คือการเปลี่ยนเฟรมหนึ่งไปเฟรมสอง
อ่าถูกต้อง ถ้าสมมุติว่าเอาอย่างนี้ สมมุติว่าเฟรมที่หนึ่งกับเฟรมที่สองเวลาเขาต่อกันอะถ้าไม่มี transition คือเหมือนว่าเปลี่ยนปุ๊บก็จะเป็นมันปุ๊บออกไปอีกวิดีโอหนึ่ง
ปั๊บ
แต่ถ้ามีมันก็จะ smooth กว่าฟื้บค่อยๆปล่อยอีกวิดีโอหนึ่งออกมานะครับ
วัยรุ่นชอบ ค่ะ
อย่างอย่างวิดีโอตัวอย่างเนี้ยที่เราคลิกดูเห็นไหมเขาก็จะมีบอกเลยว่ามันจะเปลี่ยนยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ จริงๆมันมีหลายรูปแบบนะคะ
ใช่ ขึ้นอยู่กับเราชอบเห็นไหมก็จะค่อยๆเปลี่ยนต่างๆนะครับ
เลือกได้ ครับผม
เราสามารถเลือกได้นะครับ
เลือกโดยกดตรงสี่เหลี่ยมเล็กๆ
เลือกได้ ใช่ แล้วก็วิดีโอนะครับ เหมือนเดิมวิดีโอถ้าเราต้องการโซนไหนแบบไหนวิดีโอวิที่เท่าไหร่เราก็สามารถเลื่อนได้นะครับ เพิ่มวินาทีได้
นอกจากนั้นยังปรับอะไรได้อีกคะ
อ่าสามารถปรับแต่งสีต่างๆ หรือว่าปรับแต่งอ่าภาพที่เราต้องการนะครับเร่ง speed ได้นะครับ
ได้
อ่าลองแต่งวิดีโอดูแล้วก็สมมุติว่าผมไม่ชอบสี
อืม
สามารถแต่งได้ นี่เห็นไหม
ครับผม
ก็จะมีเฉดสีต่างๆ อยากได้สีเป็นแบบไหน เพราะว่าโดยปกติบางทีบางบางคนถ่ายมาแล้วสีจืดนะครับ แล้วก็มาเติมสีได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น auto ของเขานะครับ
สีนี้จะบอกถึงอารมณ์ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นใช้สีบ่งบอกถึงอารมณ์ณตอนนั้นก็ดี Mood and Tone ตอนนั้น
ใช่ครับ สามารถแต่งเปลี่ยนสีได้นะครับ
นะคะ
อันนี้คือแต่งสีเนาะ
ค่ะ
เรามาดูแต่งสี ถ้าไม่เอาก็ปิดเป็น normal ก็สีปกตินะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีตัวหนังสือ เราสามารถใส่ตัวหนังสือได้นะครับ สามารถพิมพ์ได้นะครับ
แนะนำว่าต้องใส่สั้น
อ่าสั้นๆ ยาวๆไม่ได้อ่านยากมันจะตก
ๆ มันจะตกใช่
ใช่ครับ ตัวหนังสือเขาก็จะขึ้นไปข้างหน้าให้เรานะครับ
อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนตัวหนังสือเป็นตัวอย่างไป
เป็นตัวอย่าง แถบด้านขวาก็จะมี cut นะครับ cut คือตัดต่อนั่นเองนะครับ แล้วก็ก็จะต้องซูมเข้าซูมออกยังไงนะครับ สามารถซูมได้ด้วยนะ
อยากให้เขามี movement
เป็นภาพ ปึ๊บเห็นนะ movement ต่างๆนะครับ
เนื่องจากบางอันเป็นภาพนิ่ง
นี่ ใช่ใช่ คือถ้าเป็นโปรแกรมตัดต่อจะบางคนจะหาเครื่องมือพวกนี้ยากมากแต่อันนี้คือแบบมันค่อนข้างแบบโอเคเลย
ค่ะ มีให้ครบจบในที่เดียว
มีใช่ครับผม แล้วก็ อ่า ตัวนี้ก็จะเพิ่มสี เพิ่มสี เพิ่ม contrast ต่างๆนะครับเพิ่มความชัดก็คือปรับสีปรับอะไรได้
อันนี้ปรับ สี
เลือกเพลงได้ นี่ไง
อ่า
อาจจะมีเพลง
เพลงเป็น no copyright ด้วยคุ้มจริงๆใช่ค่ะก็คือ
ก็คือใช้ฟรีนั่นเองไม่ติดลิขสิทธิ์
Export เหมือนเมื่อสักครู่ที่เป็นตัว Original
เมื่อสักครู่ใช่ครับก็คือกดด้านบนขวามือนะครับแต่ว่าการตัดต่อวิดีโอทีเนี้ย
ค่ะ
เราแนะนำก็คือเคลียร์แอปพลิเคชันออกให้หมด แล้วก็เหลือแอปอันเดียว เพราะว่าในการแต่งพวกนี้ค่อนข้างที่ใช้ ซี พี ยู ของตัวเครื่องค่อนข้าง่สูง
ใช
แล้วก็ memory card ของตัวเครื่องนั่นเอง
พื้นที่
พื้นที่นะครับ
เต็มเลยค่ะ
อ่ะ อันนี้จะเป็นคร่าวๆนะครับ
ครับผม
ของการใช้ เราสามารถดูได้จากแอปพลิเคชันของ ดี เจ ไอ GoFly นั่นเอง
สุดไปเลยค่ะ
ดี เจ ไอ Fly เขาเรียก ดี เจ ไอ Fly นะครับ
ครับผม
จริงๆถามว่า
คุณธนพลบอกว่าใช้สะดวกมากเลยครับ
ดี เจ ไออ่ะจะมี
แบ่งกัน
ดี เจ ไอ Mimo ดี เจ ไอ อ่า Go ดี เจ ไอ Go สี่ แล้วก็ ดี เจ ไอ Fly ทั้งหมดเนี่ยถามว่าผมชอบแอปอันไหนก็คือชอบแอป ดี เจ ไอ Fly มากกว่า
นี่มีการ confirm ด้วย
อ่า จริงๆจริงๆเพราะว่าประสบการณ์ที่ที่ที่ลองเล่นแอปหลายๆแอปอ่ะ
ค่ะ
GoFly จะเป็นแอปที่แบบแต่งอะไรลูกเล่นได้เยอะกว่า แล้วก็มันจะมี template อะไรเงี้ยได้ได้มากกว่าให้เลือกเยอะกว่านั่นเองนะครับ
ให้เลือก
ก็คือเขาเป็นแอปใหม่นั่นเอง
จะบอกว่า แอปใหม่ <laughs> นั่นแหละ
ใช่
แอปใหม่ก็จะใช้ไวกว่าเดิม
ใช่ถูกต้องแล้วใช้ง่ายด้วยนะ แต่ถ้าคืออย่างนี้ ถ้าเป็นตัว ดี เจ ไอ Go อ่ะ Go สี่ หรือ Go Go ธรรมดาเนี่ย เวลาเขาตัดต่อวิดีโออ่ะเขาจะไม่ได้เป็นแถบ เขาจะไม่ได้เป็นแถบยาว แล้วนั้นเราจะไม่รู้ว่าตัววิดีโออ่ะมันจะต่ออะไรกับอะไร แต่อันนี้คือเขามาต่อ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 เราแค่เลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วก็ตัดให้มันเล็กลงตัดส่วนที่ต้องการออก
อื ม
มันจะเข้าใจง่ายกว่านั่นเอง
อย่างนี้ นี่เอง
ใช่ แต่ถ้าเป็น Go ถ้าเป็น Go สี่อ่ะ วิดีโอเขาจะซ้อนกันปุ๊บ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 หนึ่งสองสามสี่ทีเนี้ยเวลาเรา run ทีนึงอ่ะ มันก็จะกระโดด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 
กว่าจะเลือก
ใช่ก็จะโดด บางทีบางคนไม่เคยใช้โปรแกรมตัดต่อก็อาจจะไม่เข้าใจ แต่ว่าถ้าเป็น GoFly เนี่ย ผมว่าสุดยอดแล้วในการโปรแกรมตัดต่อนั่นเองนะครับ
นี่ค่ะ ของใหม่ใช้ไรกว่าเดิมต้องลองนะคะ ลองโหลดไปตัดต่อกันก็ได้ค่ะ
ใช่ครับผมลองโหลดไปตัดต่อดูหรือว่าอาจจะไม่ได้เฉพาะบินก็ได้ หรือว่าผู้ที่สนใจหรืออยากจะแบบ เอ๊ะไม่รู้จะโหลดโปรแกรมไหนมาตัดต่อนะครับ เพราะว่าบางทีเราโหลดแอปอาจจะเสียเงิน
ครับผม
หรือติดโลโก้แบบค่อนข้างเยอะมากติดโลโก้ตั้งแต่วิดีโอแรกเลยปุ๊บอันเนี้ย
ครับผม
แต่อันเนี้ยคือจะจะมีเฉพาะวิดีโอขั้นสุดท้ายเฉยบางคนก็แอบตัดออกปุ๊บ <laughs> นิดนึงนิดนึงนะครับ
นิดนึ ง ก็ไปตัดอีกทีนึง
ใช่บางคนไม่มีโดรนสามารถใช้โปรแกรม ดี เจ ไอ ได้นะ
ใช้ได้ค่ะใช้ได้ทุกอันด้วย
ไม่มีปัญหา
เราวันนี้ต้องขอบคุณทัชชี่เช่นเคยค่ะ ที่มาให้ความรู้กับ
ครับ
ดี เจ ไอ Phantom Thailand Live นะคะ ฝากสาขาค่ะทัชชี่
สาขาแรกนะครับ ตึก เค เอส แอล Tower ชั้นสองนะครับ
โอเคค่ะ สาขาที่สองค่ะ เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ชั้นสี่
ชั้นสี่นะครับโซนลิฟต์แก้ว ขึ้นถามหาลิฟต์แก้วเลยปุ๊บแล้วขึ้นไปชั้นสี่เลย อยู่หน้าลิฟต์แก้วเลย
อ่า สาขาที่สามค่ะ เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตอยู่ชั้นสองค่ะ
ชั้นสองนั่นเองนะครับ
ค่ะ สาขาที่สี่ค่ะ
เมกะบางนานะครับ ชั้นสองเหมือนกัน
ค่ะ และสาขาสุดท้ายค่ะ Central Festival หาดใหญ่นั่นเอง อย่าลืมติดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกอย่างในชีวิตที่มีของ Phantom Thailand นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนดีกว่าค่ะ
ใช่ ได้ครับผม
พบกันอีกครั้งศุกร์หน้านะคะ เวลาประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ และขอบคุณทุกคนที่พูดคุยกันนะคะ มีอะไรสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะสำหรับวันนี้
ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ